ตอนนี้ เราถัก ดอกมะลิแล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็ สายห้อย กลีบกุหลาบใหญ่เอ้ยใช่กลีบมะลิอันใหญ่ ก็ กลีบเลี้ยง พอเราถักเตรียมไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัด ไหมออกกัน นี่ที่เราถักดอกมะลิเตรียมไว้ใช่ไหม เราก็ เดี๋ยวเราจะมาร้อยมาลัยแต่เราต้องตัดเตรียมไว้ก่อน ตัด ออกแบบเนี้ย ให้เรียบร้อย ตัดเฉพาะ มะลิสีขาวมะลิสีน้ำเงิน ที่ถักเอาไว้ แล้วก็ ดอกมะลิ ดอกใหญ่ด้วย ตัดเชือกออกตัดไหม ออก เหมือนกัน เนี่ย ตัด เตรียมไว้ ดอกมะลิสีขาว36ดอกต่อ1พวงนะ ส่วนมะลิสีน้ำเงิน18ดอกต่อ1พวง แล้วก็มะลิสีแดง1พวงใช้แค่2ใช้แค่2สาย อันนี้ไม่ต้องตัด เดี๋ยวเราจะเอาไว้ผูก กับดอกกุหลาบ ใช้ทั้งหมด3เส้นพวงหนึ่งไม่ต้องตัด ดอก กุหลาบ ใช้ดอกใหญ่1ดอก ไม่ต้องตัดเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ผูก ดอกเล็กใช้3ดอก ดอกเล็ก3ดอกไม่ต้องตัดเอาไว้ผูก แล้วก็จะมีกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงกลีบใหญ่1กลีบ กลีบเล็ก3กลีบ แต่กลีบเลี้ยงเราตัดไปเลย ตัด